ค่ะเดี๋ยวเอดนี่นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะมา ตามตัวเลขของแม่วิลาวัลย์นะคะที่จอมปลวกนะคะ งวดก่อนนะคะแม่ครูก็ จุดขอนะคะตรง ตำหนักนะคะของแม่ลิแม่วิลาวัลย์นะคะตรงนี้เลยนะคะแต่ ตัวเลขก็ไม่เข้านะคะงวดเมื่อกี้นะคะไม่เข้าเลยนะคะ อันนี้เซ่นไหว้นะคะ เซ่นไหว้นะคะซึ่งเป็นวันศาสตร์ไทยนะคะอ้าวเอ็ดมณีมองเห็นตัวเลขเจ็ดหนึ่งเด้อนะคะตรงกล้วยนะคะ นี่เออ นี่เจ็ดตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ อันนี้คือที่เห็นที่กล้วยนะคะอันนี้เจ็ด หนึ่ง หรือสองบ่ เดี๋ยวเอ็ดนี่ขอหมุนก่อนเนอะนะคะท่านผู้ชมเนาะ ลูกหลานขออนุญาตหมุนก่อนนะคะเจ้าแม่ โอ้เลขเจ็ดชัดๆเลยเลขหนึ่งชัดๆนะคะ นี่เป็นหนึ่งก็ได้สองก็ได้นะคะ นี่เลขเจ็ด ถ้ามองอย่างนี้ก็เป็นเลขหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะเป็นเลขหนึ่ง แต่ถ้ามองมาแบบนี้ก็เป็นเลขสองก็ได้นะคะ มีหนึ่งมีเจ็ดมีสอง มีหนึ่งมีเจ็ดมีสองโอ้เห็นตัวเลขเยอะมากเลยนะคะ โอ้ทำไมแม่ให้ตัวเลขเยอะจังเลยนะอันนี้ก็เป็นเลขสามเด้อนะคะนี่ นี่ เลขสามนะคะตรงนี้เป็นเลขสามนะคะตรงกล้วยตรงนี้นะคะ ก็ตัวเดียวกันกับของปู่ หนึ่งสองเจ็ด นะคะอันนี้สามชัดมากเลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะอันนี้เลขที่กล้วยนะคะ ที่ศาลแม่วิลาวัลย์นะคะที่ ปู่นะคะก็ได้ ถวายนะคะเซ่นไหว้โอ้ตัวเลขชัดมากเลย เอาแม่ครู ตัวเลขชัดมากเลยค่ะที่ ที่กล้วย เลขเจ็ดเลขสองเลขสาม เลขหนึ่ง จ้าตัวเดียวกันเลยค่ะ เนี่ยให้แม่ครูมาดูชัดๆเลยนะคะ หนูเพิ่งมองเห็นเมื่อกี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้ตรงนี้นะคะแม่ครู เนาะชัดไหมคะ
ชัดเลย
นี่เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้อันนี้เป็นสองก็ได้นี่ นี่เป็นสองถ้ามองอย่างนี้เป็นหนึ่ง แต่มาอย่างนี้เป็นสอง เจ็ดหนึ่งสองแล้วก็สามตรงนี้นี่สาม ชัดไหมคะ
ชัดอยู่
ชัดมากเลยเนาะ โอ้แม่แม่เวลาวันให้แล้วนี่ มองเห็นที่กล้วยนี่ เลขตัวเดียวตัวเดียวกันกับของปู่เลย
กล้วยกล้วยก็เจ็ดอยู่แล้ว
จ้าเจก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะเจเจ็ดนะคะ โอ้โหตัวเลขนะคะชัด ชัดมากนะคะเหมือนเขียนไว้เลยนะคะแต่ไม่มีใครมาเขียนไว้หรอกนะคะ เดี๋ยวขอรูปดูก่อนนะคะ เนี่ยเป็นรอยเป็นรอยเลขของเขาไม่มีใครเขียนนะคะ พอมาส่องดูตัวเลขหมุนหมุนไปทางนู้นน่ะ
อืม
เนาะ หมุนตอนไหนก็ไม่รู้ ตอนหนูมาส่องดูก็ยังอยู่ฝั่งนี้เลย เนี่ยนี่หมุนมาทางนี้นี่ หรือว่าจะให้ตัวนี้บอก หมุนมาทางศาลได้แม่ เนาะ ตัวเลขหมุนมาทางศาลได้นี่
ไม่ล้ม
ไม่ล้มเลยค่ะ
ตั้งอยู่แต่หมุน
เก้าสามเจ็ด เก้าสามเจ็ดอันนี้มันมันจะแตกแล้วด้วยนี่ มันจะแตกเริ่มจะแตกแล้วก็หมุนออกมาทางศาลแม่วิลาวัลย์นะคะ ตอนแรกก็ตั้งตรงอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็อาหัน ทูบหันทูบหมุนนะคะ มาทางศาลของแม่วิลาวัลย์ ที่แอดมินีก็ ไปส่องดูตัวเลขพอดีนะคะที่เห็นในกล้วยนะคะ เออแปลกจริงๆเลยนะคะ หรือว่าจะให้ เอาตัวเลขเดียวกันเด้นะคะท่านผู้ชม สามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสองสามอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม โอ้ สองที่สามที่ตัวเลขเดียวกันหมดเลยนะคะ จุดตรง จอมปลวกตรงนี้ก็เก้าสามเจ็ดแล้วก็เห็นที่กล้วยนะคะเห็นที่กล้วยก็ หนึ่ง สองสามแล้วก็ เจ็ดสองสามนะคะ ก็สลับที่กันอยู่แค่นั้นเองนะคะสำหรับตัวเลขนะคะสามที่ ตัวเดียวกันหมดเลยนะคะ สลับตำแหน่งกันอยู่
គឺមិនត្រូវវាតែពុក អាខ្លះក៏ឃើញ
ค่ะมาวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะพระใหญ่นะคะ วันศาสตร์ไทยนะคะก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกบ้านนะคะของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เบญทมเขาเรียกเบญทมนะคะภาษาเขมรศาสตร์ไทยเขาเรียกว่าเบญทม นะคะไงเบญ ก็ทำบุญนะคะทำบุญให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะบรรพบุรุษของ ลูกหลานนะคะที่ได้ ล่วงลับไปนะคะก็ ทำบุญทุกปีนะคะ ก็จะมีการเซ่นไหว้นะคะ เดี๋ยวเอ็ดนีจะให้ท่านผู้ชมนะคะดูตัวเลขนะคะเดี๋ยวจะเขียนให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะ
บางคน
สรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะ เลขกล้วยนะคะที่แอดมินีมองเห็นนะคะที่ เซ่นไหว้นะคะให้กับ แม่วิลาวันนะคะเจ็ดหนึ่งสามหรือว่าเจ็ดสองสามนะคะ แล้วก็เลขธูปที่จุดที่ จอมปลวกนะคะก็ เก้าสามเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะคะ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อนะคะ
ខ្លាំងដូចគ្នាเด้อแม่วิลาวัน โอ้อาจารย์กระกีโม
ค่ะก็เห็นที่กล้วยเนี่ยคือเห็นชัดมากนะคะ
อาจารย์แมว ไอ้จี
เจ็ดมาอีกแล้วนะคะเจ็ด
โมหน่วยโมมัดคงที่โอ้ใจ
อาจารย์กาอาจารย์
จีเด้อ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะเอาไปเป็นแนวทางนะคะ
เขียนมันนึงตำหนักเลย
ก่อนนอนปูน
เออ ตำหนัก
ที่จำก็บาง
เออ จีเด้อ บ้านน่ะสร้างกระโดดมุย
ดูเป็นแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
โอ้
สายเยอะ
บอกเอาอีกแล้วเด้ออาจารย์เป็นอะไรโอ้ยตามมา
อันนี้คือเลขนะคะที่จุดนะคะ
ไว้
จุดขอเลขธูปนะคะที่
ว่าอย่ามายุ่ง
จอมปลวกนะคะอยู่ข้างล่างตำหนักของ
เนี่ยเขาว่า
ปู่นะคะ
แต่ฉันจะให้ ฉันให้เองไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งอีกนะหน่อยทีนะแล้วแก
ค่ะ
พอตื่นเช้ามาไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเลย
ก็ ท่านผู้ชมนะคะรับชมแล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับกับแอดมินด้วยเด้อนะคะ
มันเศร้าเศร้าเลยนะ
มันโจรกันนะเด็ก
เลขที่แอดมิน
อืม
ตามนะคะ ตามก็ขอให้เข้านะคะสำหรับตัวเลขที่เห็น
อืม
นะคะ ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่แอดมินเห็นนะคะ หลายๆที่หลายๆสำนักนะคะ ก็ขอให้เข้า ดลบันดาลขอให้เข้านะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ เอาไป พิจารณาเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ทุกที่นะคะที่แอดมิน
โดยตรงอย่าง
หามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม
สนอง
เอฟ ซี นะคะ
เออ
ค่ะก็
เออ
ฝนก็ทำท่าจะตกนะคะ ก็ต้องเดินทางกลับบ้านนะคะ
แต่ว่าปู
ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยร่ำรวยนะคะ ในงวดนี้และงวดต่อๆไปนะคะ ค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ